สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้พีต้ากับพีเตอร์อายุ 9 เดือนแล้วนะคะ มาช่วยคุณตาถ่ายทำเปิดคลิป ช่องสะสมบุญง่ายๆสไตล์ครูปิกนะคะ วันนี้จะพาไปทำขันหมากเบ็งโบราณ 5 ชั้น 60 กลีบนะคะ สวยงามแข็งแรงมั่นคงมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปทำขันหมากเบ็งโบราณกับพีต้าและพีเตอร์กันนะคะ ติดตามเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอบคุณที่แวะเข้ามาชมช่องสะสมบุญง่ายๆสไตล์ครูปิกนะคะ วันนี้เราจะมาทำขันหมากเบ็งโบราณค่ะติดตามชมกันเลยค่ะ สำหรับขันหมากเบ็งโบราณนั้นนะคะ ในคลิปนี้จะประกอบไปด้วย 5 ชั้นด้วยกันค่ะ ชั้นที่ 1 จะมีอยู่ 8 กลีบ ชั้นที่ 2 10 ชั้นที่ 3 12 ชั้นที่ 4 14 และชั้นที่ 5 16 นะคะ ก็คือจะเพิ่มขึ้นชั้นละ 2 กลีบค่ะ รวมทั้งหมดก็จะเป็น 60 กลีบนะคะ ค่ะสำหรับ ขนาดของใบตองก็จะมีขนาดดังนี้ค่ะ ในส่วนของยอดนะคะ เราจะใช้ใบตองขนาด 8 นิ้วค่ะ ใบตองขนาด 8 นิ้วนะคะ ในส่วนของฐานจะใช้ใบตอง 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ เพราะว่าเราต้องการความแข็งแรงของฐาน ใบตองก็จะมีขนาด 4 ชิ้น 4 นิ้วค่ะ ใบตองมีขนาด 4 นิ้วนะคะ ในส่วนของกลีบจะมีขนาดของใบตองอยู่ 2 ขนาดด้วยกันค่ะ ชั้นที่ 1 กับชั้นที่ 2 ขนาดของใบตองนะคะ จะใช้ใบตองขนาด 1 นิ้วครึ่งค่ะ ชั้นที่ 3 4 และ 5 เราจะเพิ่มขนาดของใบตองขึ้นเป็น 2 นิ้วนะคะ อันดับแรกเลยก็คือจัดเตรียมกลีบของใบตองให้ครบค่ะ ชั้นที่ 1 มี 8 นะคะ เป็น 8 กลีบ ชั้นที่ 2 ก็จะเป็น 10 และชั้นที่ 3 เป็น 12 นะคะ การพับ การพับใบตองนะคะ ด้านขวาพับเข้ามาก่อน แล้วก็พับด้านซ้ายเหลือช่องไว้สำหรับเสียบดอกพุดนะคะ แล้วก็เย็บแม็กค่ะ อันนี้คือ ส่วนใบตองที่อยู่2ชั้นบนนะคะ เป็นใบตองขนาด1นิ้วครึ่งค่ะ ชั้นที่1 8กลีบนะคะ ชั้นที่2ก็จะเพิ่มขึ้นอีก2กลีบเป็น10กลีบค่ะ ขันหมากเบ็งโบราณแบบนี้นะคะ จะต้องใช้ กลีบมากถึง60กลีบ จะต้องใช้ความพยายามความเพียรมากทีเดียวค่ะ ในส่วนของชั้นที่3 ชั้นที่4 และชั้นที่5นะคะ ก็จะเป็นใบตองขนาด2นิ้วนะคะ เราเพิ่มขนาดขึ้นมาค่ะ เตรียมกลีบเรียบร้อยแล้วทั้งหมด60กลีบด้วยกันค่ะ ต่อไปเราก็จะ ทำยอดของขันหมากเบ็งนะคะ โดยใช้ตะเกียบค่ะ เนื่องจากว่า ตรงปลายยอดนั้นเราจะใช้ดอกพุดนะคะ 3ดอก แล้วก็จะมียอดขึ้นไปอีก4ดอกค่ะ วิธีการนะคะ ก็คือ พับเข้าไปแล้วก็ม้วนนะคะ ม้วน ม้วนแน่นๆค่ะ ดูขนาดให้เท่ากันนะคะ ม้วนให้แน่น แล้วก็เย็บด้วยแม็กค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเข้ากลีบชั้นที่1นะคะ เวลาเข้ากลีบ เราจะใช้ด้านที่พับ ก็คือด้านที่พับเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะให้ ส่วนของปลายนั้นมีมิติขึ้นมานิดนึงนะคะ เข้าชั้นที่1เลยค่ะ แล้วก็ดูว่าเท่ากันไหม ได้เลยนะคะ ชั้นนี้จะเป็นชั้น8กลีบค่ะ กลีบที่2 3ชั้นบนจะยังคงใช้แม็กได้อยู่นะคะ แต่ชั้นล่างที่มีความหนามากๆ แม็กจะเย็บไม่เข้าแล้วค่ะ ต้องใช้เป็น เข็มหมุดนะคะ หรือไม่ก็ตะปูค่ะ แล้วก็ชั้นที่8ค่ะ 1 2 3 4ครบแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะขึ้นชั้นที่2ค่ะ 2 4 6 8 ชั้นที่2จะเป็น10นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมา ประมาณ ห่างกันประมาณ1เซนติเมตรนะคะ แล้วก็กะระยะ 2 ชั้นนี้จะเป็น10นะคะ 3 ดูว่า ระยะจะต้องยืดหรือว่า ให้แคบลงนะคะ กลีบที่10นะคะ ต่อไปก็จะเป็นชั้นที่3 ชั้นที่3จะประกอบไปด้วยกลีบจำนวน12กลีบนะคะ 12กลีบ เป็นระยะลงมาค่ะ ชั้นที่3นะคะ12กลีบ พอไปได้ครึ่งหนึ่งคุณผู้ชมก็ดูระยะว่าเราจะต้องใช้อีก6นะคะ จะต้องมากหรือน้อย 11 ชั้นที่11กลีบที่11นะคะ ชั้นที่3แล้วก็กลีบที่12ชั้นนี้สำเร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นชั้นที่3ก็จะเป็น14กลีบนะคะ ชั้นที่3 1เริ่มจะเย็บไม่เข้าแล้วนะคะ 2เริ่มเย็บไม่เข้าเราก็จะใช้เข็มหมุดนะคะ 4ต่อไปชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ชั้นที่5ค่ะ ชั้นที่5จะมีอยู่16กลีบนะคะ16ก็จะเป็นครึ่งหนึ่ง8นะคะ คุณผู้ชมสังเกตดูนะคะว่า ถ้าเราใช้ด้านที่เราพับกลีบ มันจะมีมิติของ ที่เราพับไว้นะคะ ยื่นออกมานิดหนึ่งทำให้สวยงามเพิ่มมากขึ้นค่ะ กลีบที่8ค่ะ ที่เหลือก็จะเป็น ใช้กลีบอีก8กลีบนะคะ 1ให้ครบ8กลีบนะคะ 2ด้านก็จะเป็น16ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการทำฐานนะคะ ฐานนั้นเราใช้ใบตองขนาด4นิ้วนะคะ ใช้2ชิ้นด้วยกันค่ะ พันให้แน่นนะคะ แล้วก็พับเข้าไปค่ะ ดึงให้แน่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ด้านข้างต้องใช้ตะปูนะคะ เพราะว่า ใบตองมีหลายชั้นมากเลยค่ะ ใช้ตะปู4ดอกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการประดับดอกไม้นะคะ ก็จะ ใช้ดอกพุด เสียบจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะคะ เรียบร้อยชั้นที่ 4 นะคะ ชั้นบนสุด เราเลือกดอกไม้ที่มีขนาดเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่เบียดกัน ชั้นบนสุดจะเบียดกัน 7 และ 8 ค่ะ ต่อไปเราจะทำ ยอดนะคะ ยอด สำหรับยอดที่ อยู่ที่ฐานของยอดเราจะใช้ดอกพุด3ดอกนะคะ ใช้ดอกพุด3ดอก แล้วก็ปักลงไปค่ะ ใช้3ดอกนะคะ แล้วก็ที่ยอดเราจะใช้ไม้จิ้มฟัน แล้วก็เหลาให้แหลมๆนะคะ เลือกดอกไม้มา4ดอกที่มีขนาด ไล่เรียงกันนะคะ มีดอก ขนาด เรียงลำดับกันนะคะ 1 2 ค่ะขันหมากเบ็งโบราณที่จัดทำเรียบร้อยแล้วนะคะ มาน้อมบูชาหลวงปู่ครูบาอาจารย์กันค่ะ ค่ะความเพียรพยายามที่เราทำขันหมากเบ็งโบราณนะคะ ก็จะก่อความสุขใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อนำมาน้อมบูชาหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ก็จะมีความอิ่มอกอิ่มใจนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ เราจะสะสมกันไปเรื่อยๆ จากช่องสะสมบุญง่ายๆ สไตล์ครูปิก พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ